สวัสดีครับ ผม k bank proshop นะครับ วันนี้ก็อยู่กับรถยนต์ Honda City นะครับ ตัวนี้จะเป็น 1.0 Turbo นะครับ รุ่น S นะฮะ ปี 2023 นะครับ ติดตั้งจอนะครับ Android นะครับ 12.3 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น RAM 4 ROM 64 นะครับ ความคมชัด 2K นะครับ อันนี้ Android เวอร์ชัน14 นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวไปดูหน้า UI นะครับ หลักๆกันนะฮะ หน้า UI นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะ ตัวนี้มีหน้า UI ให้เปลี่ยนอยู่ประมาณ 5 แบบนะครับ ให้เลือกนะครับ ก็ตรงด้านหน้านี้นะครับ เราสามารถเอาแอปที่เราต้องการใช้บ่อยๆเนี่ยมาไว้ได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูที่หลายๆคนนะครับ อยากเห็นก็คือในส่วนนี้ เวลาตอนคืนนะครับ อันนี้มันพอเราเวลาเราเปิดไฟหน้านะ ปุ่มพวกเนี้ยเนี่ยนะครับ เปิดปุ๊บ มันก็จะเห็นเป็นแสงลางๆอยู่นะครับตัวนี้ เพราะว่าอันนี้มันกลางวันเนาะ โอเค เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับ ตอนกลางคืนเราก็จะทำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวปิดไฟหน้าก่อน เวลาเราเปิดไฟหน้าปั๊บนี่นะครับ จอก็จะดีมให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ในส่วนของ นี่นะครับ หน้าจอนะ ของเราเวอร์ชันใหม่เนี่ยเราสามารถลดแสงได้จนถึงขั้นแบบว่าหน้าจอมืดเลยนะครับ ไม่ต้องดาวน์โหลดแอปเพิ่มนะครับ อันนี้เราลากขึ้นมาก่อน เราก็ใช้น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตอนคืนเราก็ตั้งอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราปิดไฟหน้ากันก่อนนะครับ แล้วก็ปุ่มนะครับ control ที่ dashboard ตรงนี้นะครับ ใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับ ลดเสียง เพิ่มเสียงนะครับ Radio นะครับ เราลดเสียงก่อนนะ Radio แล้วก็ เวลาเราเปลี่ยนช่องนะครับ จากตรงนี้นะ เรากดได้เลยเดินหน้าถอยหลัง สังเกตนะครับ สีเขียวๆก็จะเลื่อนตาม เราไปนะครับ กด Home นะครับ ตัวนี้ก็จะกลับมา เป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับ เราตั้งเป็นเปลี่ยนโหมดไว้นะฮะเป็นซอสนะครับ แล้วก็นี่ back กลับมากลับ กดกลับไปเรื่อยๆนี้ก็จะกลับมาสู่หน้าเมนูหลักของตัวจอนะครับ กด Navi นะครับ ก็เราตั้งค่าเนาะกำหนดค่าให้เป็นนำทาง เป็น Google Map โอเค เดี๋ยวกดออกก่อนนะครับ แล้วกดใหม่ Navi นี่ก็จะเร่งด่วนขึ้นมานะครับ ว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ในส่วนของ multifunction นะครับ ที่พวงมาลัยนะฮะเนี่ย ก็ยังใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ติ๊กบวก ติ๊กลบนะฮะ รับสายวางสายนะครับ ใช้ได้ครบนะครับ แล้วก็ไปดูอีกอย่างหนึ่งในส่วนของ YouTube นะครับ YouTube ก็ อยู่ที่ความเร็วของเน็ตเรานะครับ แล้วก็ตัวจอนะครับรองรับทั้ง Wi-Fi แล้วก็ใส่ซิมนะครับ อันนี้เราปล่อย Wi-Fi จาก มือถือเข้าไปนะครับ แล้วก็ แตะปุ๊บนะครับ นี่ก็จะมีโฆษณานะครับว่าลูกค้ายังไม่ได้ซื้อแพ็กเกจ YouTube Premium นะครับ เวลาเราทำจอใหญ่ก็ให้ปัดมาอย่างนี้นะครับ แล้วกดข้ามนะ พอข้ามเสร็จปุ๊บถ้าเน็ตเราแรงลากปุ๊บนะครับนี่นะครับ มาปั๊บนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถเขี่ยขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะดูนะครับ ในส่วนของ รายการอื่นของ YouTube ได้นะครับ นี่นะครับ สามารถเปลี่ยนเพลงนะครับ เปลี่ยนไอ้นี้จากพวงมาลัยได้นะครับ โอเคนะครับ หากเพื่อนๆทางบ้านสนใจก็ติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้นะครับ วันนี้ตัวผมเองก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ